สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้ผมจะมารีวิวไรเดนสาย DPS กัน อย่างคลิปนั้นเนี่ย ผมทำเป็นสาย อี เอ็ม ไปแล้ว ซึ่งเป็นสายที่เล่นง่ายเอามากๆ โดยเฉพาะ C ศูนย์ เลย แล้ววันนี้เนี่ยก็จะมี C สอง มาด้วยนะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปลุยกัน การเล่นนะครับ ซึ่งไรเดนเนี่ยหลักๆแล้วความแรงอยู่ที่ ulti เลยนะครับ ซึ่งถ้าเรา C สอง เนี่ยปาด ulti ทีโอ้โห แรงมากๆ เพราะ C สอง ถ้าเราใช้ ulti แล้วอยู่ในเวลา ulti เนี่ย สังเกตได้ที่ไรเดนใช้ดาบเลยนะ ซึ่งมันจะไม่สน def หกสิบ ของ monster เลยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า C สอง เล่นง่ายเอามากๆในสาย DPS เลย แต่ skill เป็น skill ที่สามารถทำ damage นอกสนามได้นะ แล้วก็แค่ปา skill แล้วสับตัวอื่นไปเล่นได้นะครับ แล้วสามารถ buff damage ulti ได้ สามารถทำ damage นอกสนามได้นะ ก็เล่นกับทีม Hyperbloom ได้สำหรับ skill ของไรเดนนะ เพราะหลักๆแล้วเนี่ย เราต้องการทำ damage ด้วย ulti เลย แต่สังเกตได้จากหลังของไรเดนนะ stack Resolve Resolve คืออะไร คือวงแหวนตรงข้างหลังตัวละครเลยนะ ซึ่งถ้าวงแหวนเต็มหรือเยอะแล้วเนี่ย damage ก็จะแรงมากๆ เอาง่ายๆ คือยิ่งวงแหวนเยอะยิ่งแรงเลย ซึ่งไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ตัวไรเดนเนี่ยเก่งได้นั้นเนี่ยมันต้องมี passive มาช่วยด้วยนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยคือถ้าเรามีค่าฟื้นพลังงานเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่เรากำลังอยู่ในเวลา ulti เนี่ย จะทำให้ค่าฟื้นฟูพลังงาน ศูนย์จุดหก เลยนะ และโบนัสไฟฟ้าก็จะสร้าง damage เป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ และอีกอันก็จะช่วยเก็บค่า resolve อีกสอง stack เลย ทีมไหนน่าเล่นบ้าง ซึ่ง Raiden DPS บอกเลยว่ามีทีมที่น่าเล่นด้วยนะครับ เพราะเราต้องการให้ Raiden โชว์เป็นนางเอกเลยนะ เราต้องการให้ Raiden เนี่ยเอามายืม feel นะครับ แบบที่ DPS เลยนะ ซึ่งทีมที่น่าเล่นเนี่ยจะมีทีม Nation ทีม Overload และ Hyper Carry นะครับ แต่อีกทีมก็คือทีม Hyper Bloom เนี่ย แต่ทีมนี้ผมได้ทำคลิปแยกไปแล้วนะ อีกคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะ ทีม Nation นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ผมมองว่าเล่นสนุก ทีมนี้เราอาศัยในตัว buff damage และ heal จากเบนเน็ตเลยนะ แต่เบนเน็ต สี่หก ไอ ดี ไม่พังนะจ๊ะ ซึ่งในทีมก็จะมีซิงชิวไรเดนก็คือเป็นพระเอกอยู่แล้วแหละ หรือถ้าไม่มีซิงชิวเราจะใช้เป็นเยหลานก็ได้นะ แต่เยหลานเนี่ยคือเงื่อนไขก็คือเราต้อง C สอง นะ ถึงจะแปะน้ำได้เท่าซิงชิวเลย แล้วก็เซงเหล่งเลยนะครับ ซึ่งทีมนี้ไม่มีอะไรยาก เพียงแค่คุณเอาเบนเน็ต ulti แล้วสับตัวเป็นเซียงหลิง แล้วเปิด ulti จากนั้นเนี่ยก็สับตัวเป็นตัวน้ำเปิด ulti เลยนะ แล้วเอาไรเดนเนี่ยมากด ulti ปาดคมๆเลยนะ รับรองว่า damage แรงโคตรๆ แต่ว่าก่อนที่จะเปิด ulti เนี่ย เปิด ulti ปุ๊บเราปา skill เลยนะ จากนั้นเนี่ย damage มันก็จะแบบแรงมาก เพราะว่าในตัว buff จาก skill เนี่ยแน่นอนนะว่าของไรเดนเนี่ยเขา buff ulti ด้วยนะ ถ้าเราใช้ skill ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรา skill หมดอะไรหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยเหมือน step แรกเลยนะ ในทีมเนชั่นเลยนะสำหรับทีมนี้ผมมองว่าถ้าเล่นได้เล่นดี Full buff damage แรงแน่นอนสำหรับทีมเนชั่นเลยนะ ทีม Overload นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Overload จะต้องมีไฟไฟฟ้าในทีมสองธาตุเท่านั้นเลยนะ ซึ่งทีมนี้ก็เล่นง่ายอีกเช่นเคยนะ เราก็จะมีไรเดนซึ่งเป็นพระเอกอยู่แล้ว เชฟรุทเอามา buff ไรเดนเบนเน็ตซึ่งเบนเน็ตเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนทีมเนชั่นเลยนะ แล้วก็คุโจซาระเอามา buff ulti ให้ไรเดนซึ่งทีมนี้แรงไม่แพ้กันเลยนะ ทีม hyper carry นะครับ ก็จะมีไรเดนไรเดนก็พระเอกอยู่แล้วแหละสำหรับคลิปนี้เบนเน็ต เชฟรูทแล้วก็คาซึฮะซาระสี่หกซึ่งตัว sup เนี่ยผมเลือกคาซึฮะดีกว่านะครับ เพราะเอามาลดต้านทานธาตุด้วย flag ลมของคาซึฮะแล้วก็เอามารวบมอนตึงๆเลย แน่นอนว่าถ้าเล่นทีมนี้ได้ แรงไม่แพ้กันเลยนะ ปาดทีโอ้โห เป็นล้านเลยนะพี่ ไม่ถึงขนาดนั้น ทีมนี้ข้อเสียก็คือเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแพงเลยนะสำหรับทีมนี้ ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีครบทุกตัวมีทั้งของ full อะไรต่างๆนานาเนี่ย แน่นอนว่าทีมนี้เล่นได้ไม่แพ้กันแถมแรงมากๆด้วยสำหรับทีมนี้เนาะทีม hyper carry อาวุธนะครับ ซึ่งดีสุดเนี่ยก็จะเป็นประจำตัวเลย ก็จะได้ stat อาวุธ เอ ที เค จะเพิ่ม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่เกินมาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าฟื้นพลังงานเลย และและและเมื่อเราใช้ ulti ไรเดนแล้วเนี่ย ภายใน สิบสอง วิก็จะฟื้นพลังงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะสำหรับหอกประจำตัวของไรเดนเลยนะ ผมมองว่าถ้าเกิดมีปุ๊บเล่นง่ายทันทีเลย หรือถ้าไม่มีประจำตัวเนี่ยก็จะใช้เป็นหอกโฮมาก็ได้นะ ถ้าเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย attack ก็จะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดเลย เอาง่ายๆเลยนะ ยิ่งเลือดน้อย ยิ่งแรงเลยครับ หรือจะเป็นหอกเจดได้นะ ซึ่งหอกนี้ก็จะเก็บ stack attack สามจุดสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่เมื่อเราโจมตีศัตรูได้ก็จะเก็บ stack ได้มากสุด เจ็ด stack เลยนะ และในทุก ศูนย์จุดสาม วิเนี่ย damage ก็จะเพิ่มเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ เมื่อ stack หอกเต็มนะสำหรับหอกนี้ หรือจะใช้เป็นหอกสกายวอร์ดก็ได้นะ ก็จะให้เรื่องของฟื้นพลังงาน แล้วก็crit rate แปดเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ความเร็วในการโจมตีการตีปกติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ซึ่งเอามานัว ulti นัว skill นุกๆเลยนะ ส่วน สี่ ดาวสายฟรีเนี่ยไม่แพ้ ห้า ดาวเลยนะ ก็จะเป็นหอกปลาเลยนะครับ ต้องขัด ห้า เท่านั้นนะถึงจะใช้ได้ดีเลยสำหรับหอกปลาเลยนะ หรือถ้าเกิดเราไม่มีหอกปลา หอกฟาโวก็ได้นะ เอามาฟื้นพลังงานตึงๆเลย ทีมเนชั่นนี่คือแบบหวานเจี๊ยบเลยนะ หรือจะเป็นหอกเดดแมทก็ได้นะ ต้องขัด ห้า เท่านั้นนะสำหรับหอกเดดแมทซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็น สี่ ดาวใส่หอกป่าดีกว่า สี่ ดาวนะ ถ้าเราไม่มีงบเปิดไม่มีอาวุธ ห้า ดาวสักชิ้นเนี่ยใช้ใส่ฟรี The Cat ดีกว่า Artifact นะครับ เราใส่ C Emblem เท่านั้นนะ เซตเดียวเลย ซึ่งจะช่วยเรื่องของฟื้นพลังงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage ulti ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่ง Raiden เนี่ยมันเหมาะสุดใน flag นี้เลยนะครับ เชียร์ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ เราไม่ต้องไปหาฟาร์มดันอื่นเลย มาดันนิรันดร์เลย Emblem นิรันดร์การ flag นี้แหละใช้ได้ดีสุดๆ ออฟหลักนะครับ นาฬิกาก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์หรือฟื้นพลังงานก็ได้ ถ้วยเป็นโบนัสไฟฟ้า อันนี้คือใส่พลังโจมตีเนาะ ก็คือโบนัสไฟฟ้าน่าจะเกลือ ยังไม่มี แล้วก็หัวจะเป็น cri rate หรือ cri damage ก็ได้นะ ออฟรองนะครับก็จะเป็นฟื้นพลังงาน cri rate cri damage attack เปอร์เซ็นต์นะครับ การอัพ skill นะครับให้เป็น ulti แล้วก็ skill เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวต่อมาผมก็จะมา showcase ทั้งสามทีมที่ผมรีวิวไปเมื่อครู่ต้นคลิปเลยนะ ซึ่งสามทีมนี้เนี่ย damage จะเป็นยังไง ทีมไหนเล่นสนุกบ้าง จะเป็นยังไงก็ไปลุยกันพร้อมยังพร้อมแล้วไป
この美しい風景
ไปแล้วนะ
そばに。
今回は大物が釣れたよ。
熱々でしょ。
みんながそばにいてくれ。
この件はわかるかい？ああいう
師匠の技を食らいなさい。
ここより寂滅の時。はったしやせ裁きの雷。はっ
燃えろ。全力攻撃。
無我の境地。ふんはっ逃げ道はありません。やそこたふっせせ
グオパー。
くらえ。
雨描きがたし。
それ。
燃えろ。みんなは俺が守る。
師匠の技を食らいな。
歌よに稲光、すなわち永遠なり。はったとて。
命捨てに全力攻撃だ。
見切りました。これは必要な。悪くない。聖なる来光。稲光、すなわち永遠なり。はっふっはっはっやっはっ翼よ。最後の警告だ。はっ
みんながそばにいてくれるわ。
法の裁きを雷に。無我の境地。へっふんやっはっはっふんたそこはっへっへやっはっ裁きの雷。動くな。死ね。あ、投降しろ。見切りました。
全力攻撃だ。燃えろ。
浄土を開墾せ。稲光、すなわち永遠なり。ふっせっふんはっそこた武器を捨てろ。翼よ。
みんなは俺が守る。
これは必要な武力。無我の境地。やっとはっはっ
燃えろ。
消え、動くな。
冒険だ冒険。みんながそばにいてくれれば。
イカズチに捧ぐ。投降しろ。裁きの雷。はっ、ふっ、そこ、やっ、はっ、稲光、すなわち永遠なり。さっ、せ。見切りました。
燃えろ。
最後の警告だ。
みんなは俺が守る。
浄土を開放。ここより寂滅の時。切りました。
雲足りなく。みんなは俺が守る。
浄土を開放せ。稲光、すなわち永遠なり。はっ、はっ、やっ、ふっ、さっ、逃げ道はあります。
みんながそばにいてくれる。
翼よ。雷に捧ぐ。ここより寂滅の時。はっ、と、ふん、さっ、そこ、ふん、見切りました。
はっ、はっ、風雲の行くご。全力攻撃。
はっ、逃げ道はありません。無我の境地。はっ、やっ、せ、さ、やっ、と、やっ、見切りました。
もみじ散らまく。
衝動を解放。稲光、すなわち永遠なり。さっ、せ、や、せ、裁き。
โอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับรีวิว Raiden C สอง เนาะซึ่งตู้เนี่ยเขาจะไปแล้วนะประมาณ หนึ่งวันสองวันนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคอนเทนต์หน้าเดิมบ๊ายบายครับผมไปแล้วนะไปแล้วนะ